สวัสดีครับช่องแป๋ม สตอรี่ครับ วันนี้มาดูรถเกี่ยวข้าวศิษย์เจริญนะครับศิษย์เจริญการช่างสาขาสองนะครับ อยู่ที่อำเภอรัตนบุรีครับจังหวัดสุรินทร์นะฮะ อันนี้เป็นเทอร์โบคู่นะครับ รถปีที่แล้วครับ ได้สองปีนี้ครับจะเข้าสองปีนะฮะ ครบรอบหนึ่งปีนี้ครับ ได้ปีเดียวครับ จะเข้าปีที่สอง ตัวนี้เป็นทีมงานของเจ๊ดานะครับ เจเจ๊ดาสูงเนินนะครับ มาอยู่ที่รัตนบุรีนะครับ รถเกี่ยวนี้เกี่ยวข้าวอยู่ที่ตำบลกุดผาครีมใกล้ๆตำบลทับใหญ่นะฮะ อันนี้เป็นตัวเดินสิบสองแมงป่องนะครับ รถยนต์เจไฟครับเทอร์โบคู่นะฮะ ตอนนี้เดินลงมาลุยในนานะครับน้ำเยอะครับ ครึ่งหัวเข่านะฮะ โซ่อยู่มาสี่สิบแปดข้อนะครับ ล้อนำสิบแปดครับ คนขับเป็นยังไงครับคุณผู้ชม เสื้อแขนยาวไม่ใส่ครับใส่กางเกงขาสั้นนะฮะ แต่บอกใส่เสื้อแขนยาวแล้วมันร้อนครับ โชว์ลายด้วยครับโชว์ลวดลายที่แขนนะฮะ อันนี้ตู้หกฟุตสองครับปากสามเมตร มาครับคุณผู้ชม ขึ้นไปบนรถเกี่ยวดีกว่าครับ เดินไม่ไหวแล้ว ดูฮะ เขา เสื้อแขนยาวไม่ใส่ครับ เดี๋ยวสอบถามเขาหน่อยครับ โชเฟอร์ ไม่ร้อนเหรอฮะ ถ้าใส่แล้วมันร้อนใช่ไหม นี่ครับ หนังเหนียวครับไม่ต้องกลัวครับ แดดทำอะไรเขาไม่ได้ครับ กองไฟเขาก็ลุยมาแล้ว นับภาษาอะไรก็แค่แสงแดดครับ แสงแดดนี้เหมือนเป็นครีมทาผิวครับ เกี่ยวข้ามหอมมะลินะครับ แถวนี้เป็นหอมมะลิร้อยห้าครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ ลูกดาวเป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่นะครับ ลูกดาวยังมี ผ้าเชือกสายสิญจน์ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ นี่ครบหนึ่งปีนะครับ จะย่างเข้าปีที่สองนะครับรถคันนี้ เชือกสายสิญจน์ยังอยู่ครับ ชาวอีสานถือว่าเป็นความมงคลนะครับ มีแต่คำอวยพรในสิ่งดีที่ดีนะครับ ให้ร่ำรวยครับ นี่ครับเจ้าของนาครับ ตีดินตามเลยครับ ใช้โรตารี่ครับ ตีดินตามหลังเลยฮะ ขยันครับอยู่เฉยไม่ได้ครับ ข้าวสวยครับคุณผู้ชม แบบนี้ต้องขอสัก ขอสักหนึ่งกระสอบครับ แต่ดูแล้วเขาไม่น่าจะให้นะฮะ ข้าวตอนนี้ราคาประมาณหนึ่งตันหนึ่งตันนี่อยู่ที่ประมาณ พัน เอ่อหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนิดๆครับ ข้าวสดนะครับ ถ้าขายแห้งก็ได้ประมาณ หมื่นสามก็กว่าครับเห็นชาวนาบอกนะครับ ดูแล้วน่าชื่นใจนะฮะข้าวดีครับ นี่เป็นเบรกรถครับ นี่เป็นสายพานชุดปั่นปากนะครับ ชุดปั่นปากของเขาไม่ต้องมีตัวลูกดึงสายพานนะครับ มาแล้วคุณผู้ชมเอาข้าวมา ใส่รถบรรทุกข้าวนะครับ นี่ให้ดูใหม่ครับ มีเพลาลอยมาครับ สเตอร์หลังเขายี่สิบเก้าครับ อ๋อคุณผู้ชมคันนี้ล้อนำ ล้อนำเป็นยี่สิบนะครับ roller น่าจะสิบเอ็ดลูกครับ อันนี้ตอนไปซื้อนะฮะรีวิวไปรีวิวไปทีนะฮะคลิปเก่าๆมีนะครับ ปีที่แล้วนะฮะ นี่ครับเจดาเสียช้างครับ เสียช้างเสื้อส้มนะฮะ ตามฉายาของเขานะฮะขุนแผนสุรินทร์นะครับ สุรินทร์รู้จักเขาดีครับขุนแผนสุรินทร์นะฮะ เป็นตำนานเลยครับ ตำนานขุนแผนนะครับ ใครอยากได้ของดีนะฮะหนุ่มๆนะครับ มาขอกับ พี่ช้างได้ครับ ปั๊มยี่สิบสามไดกินนะครับ ระบบคู่ครับ เจไฟแท้ครับคันนี้ มอเตอร์คายาบ้านะครับ ขอเติมน้ำมันก่อนนะครับคุณผู้ชม ระบบสั่งงานปากนะครับใช้ลมครับ ใช้ลมสั่งการครับ เป็นที่หน้างานของเขานะฮะนี่สุรินทร์ครับรัตนะนะครับ และที่หนึ่งก็จะเป็น สูงเนินครับเขตสูงเนินใกล้ๆสี่คิ้วนะครับ ทางโน้นก็จะมีเกี่ยวข้าวโพดด้วยนะครับ ใบแท็กเขาใช้ใบต่อปลายนะครับ เดี๋ยวนับ roller นะครับทวนครับทวนความจำ สิบเอ็ดลูกนะครับ roller สิบเอ็ดลูกครับ สติกเกอร์ด้านหน้าเขาบอกว่าเจ๊ดาสั่งลุยครับ ตอนเช้าขายไก่ครับตอนเช้าขายไก่ ขายอาหารสดนะฮะพี่ช้างของเรา พอสายมาก็ มาดูหน้างานรถเกี่ยวครับ ยังหนุ่มไฟแรงนะฮะคุณผู้ชม ยกให้เขาครับตำนาน ขุนแผนเมืองสุรินทร์นะฮะ ดูหน้าเขาไว้ให้ดีครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้ทิ้งคาถาทิ้งตำราแล้วหรือยังนะฮะ เห็นสาวๆนี่ยักคิ้วให้นี่ครับ สาวๆเดินตามเลยนะฮะที่เสื้อส้มเนี่ยครับ แค่ยักคิ้วข้างเดียวนะฮะส่งซิกเนี่ยสาวๆเดินตามนะครับคุณผู้ชม ของเขาดีจริงๆครับ รถเกี่ยวข้าวโพดเขาใช้เป็นของไทยเจริญการช่างอู่ใหญ่นะฮะ มีโครงการจะเอาข้าวโพดอีกคันนะฮะเห็นบอกครับ คันนี้รู้สึกว่าเป็นตัวพิเศษนะฮะสั่งพิเศษนะครับคันนี้ นี่อุปกรณ์เสริมของพี่ช้างเขาทำเองนะฮะ เขาใส่เพิ่มเองครับ ใช้เหล็กแบบนี้เลยครับแข็งแรงกว่าครับ โดนหินโดนดินครับเบียดข้างคะนาครับไม่ไม่บี้ครับไม่บี้ไม่งอนะครับ เอาเป็นเหล็กไปเลยครับแบบนี้ครับ เน้นใช้งานครับ ถ้าเป็น เลสพับครอบนี่เดี๋ยวก็บี้ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ช่องแป๋ม สตอรี่ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับทีมงานเจ๊ดาสั่งลุยครับ รัตนบุรีครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องแป๋ม สตอรี่ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ถามทีมงานพี่ช้างครับข้อมูลทั้งหมดเป็นความจริงใช่ไหมครับ
จริงครับผมจริงครับจริง
จริงร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ